สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผมช่อง Kerzya นะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นเป็น Ann นะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น perk ที่ผมใช้นะครับผม ตอนนี้เจอเป็น คนติด top tier 92 ของ COA ซีซั่นนี้นะครับผม เพราะว่าหน้าเรือนี่น่าจะมีคนหนึ่งนะครับเกิดตรงนี้ มี คนหรือเปล่าตรงนั้นเหมือนจะเห็นเป็นคนคนหนึ่งอยู่นะครับแต่ผมดูตรงนี้ก่อน ขึ้น เป็นเชียร์ลีดเดอร์นะครับผม ตรงนั้นน่าจะเป็นคาวบอยหรือเปล่าเครื่องหยุด คาวบอยมาซับหรือเปล่า ไม่ใช่ เป็นคาวบอยจริงแต่ว่าเขาไม่ได้มาซับ เหมือนจะเห็นคนไปช่วยนะครับผม แต่ผมไม่แน่ใจเป็นใครไปช่วย อ๋อ Mechanic ไปช่วยนะครับผม เดี๋ยว คาวบอยน่าจะฉีกไปที่อื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไล่เป็น Mechanic ก่อน หูขึ้น คาวบอยแอบช่วยหรือเปล่า คาวบอยอยู่ตรงนู้น หูขึ้นแถวนี้แปลว่ามีคนมารอช่วยแน่ๆ โห เครื่องปั่นไวมากเลยนะครับผม เกือบจะไม่ชนะแล้ว <laughs> แล้วตานี้ผมแบบว่าค่อนข้างเมมเลยโอ้โห ผมไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมเครื่องมันเร็วแล้วทีมเขาแบบว่าเล่นเป็นงานจัดๆผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว <laughs> สยอง